สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณรู้ก่อนรวยก่อนเต็งเลขล่างสองตัวเต็มๆเน้นๆค่ะ สูตรนี้เข้ามาแล้วถึงสี่งวดติดๆด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ สูตรจะเป็นสองสูตร สูตรแรกจะเป็นสิบล่างบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยสี่ครั้ง และบวกสามคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นสิบล่างบวกกันสามครั้ง บวกหลักแสน บวกสิบบนสองครั้ง และบวกสี่คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดและเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเจ็ด บวกเจ็ด บวกแปด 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 และบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับสี่สิบเก้าค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเก้านะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นเจ็ดบวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกศูนย์บวกเจ็ด บวกเจ็ด และบวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นสามสิบเก้าค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเก้านะคะ จับคู่เลขเด็ดเพิ่มเติมนำผลจากทั้งสองสูตรมาจับคู่ไขว้กันบนล่างเพื่อหาเลขเด็ดค่ะก็จะได้เป็นสี่เก้า สามเก้า จับคู่ไขว้กันบนล่างเลยนะคะ เลขเด็ดที่ได้จะได้เป็นเลขเด็ดสี่ชุดค่ะ จะได้เป็น สี่เก้า เก้าสาม เก้าเก้า และสี่สามค่ะ เลขล่างสองตัวในงวดที่ผ่านมาตัวเลขที่เข้านะคะ นั่นคือเก้าเก้าค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนี้นะคะ ที่เข้าเต็มๆกันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนออกเป็นเลขล่างสองตัวตรงในงวดที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางเน้นๆนะคะ ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเก้าบวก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 เก้า และบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นห้าสิบเจ็ดค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดนะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์และบวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นสามสิบเอ็ดค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งนะคะ จับคู่ตัวเลขเพิ่มเติมนะคะนำผลจากทั้งสองสูตรมาจับคู่ไขว้กันบนล่างก็จะได้เป็นห้าเจ็ด สามหนึ่งค่ะ เลขเด็ดเพิ่มเติมสี่ชุดนะคะจะได้เป็น ห้าหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง และห้าสามค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะอาจจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆตัวเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย